ลิซ่ามาเดี่ยวค่ะ เธอออกแนวลุคเท่ๆนะคะ ล่าสุดค่ะคุณสเตลล่าฝ่ายการตลาดของบุลการีค่ะ ได้มีการมาอัปเดต IG นะคะ บอกว่าภาพแล้วก็แคมเปญของบุลการีกับลิซ่าค่ะกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชม โดยตอนนี้ค่ะมีการปล่อยตัวอย่างออกมาบางส่วนนะคะ ซึ่งลิซ่าเธอก็มาแบบเดี่ยวๆค่ะ มีการโพสท่าอย่างกับมืออาชีพนะ โอ้โห ดูสิคะสีหน้าและก็แววตาลูกสาวของเราเนี่ยเวลามั่นๆนะ นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ไหนจะท่าเดินของเธออีกค่ะ ตอนนี้ค่ะมาแค่น้ำจิ้มนะคะ ตัวจริงค่ะเขาบอกว่าจะมาในเร็วๆนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะมาพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าของคุณแอนฮัทเวย์ค่ะกับคุณเซนดายาตอนนี้เนี่ยปล่อยออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ เพิ่งจะมีการปล่อย behind the scene ออกมาเพิ่มเติมด้วย ดังนั้นค่ะ คิวต่อไปก็เป็นของน้องลิซ่าแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมาจับตารอดูนะคะว่าบุลการีจะปล่อยเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ อันนี้ก็ ต้องบอกว่าไม่อยากจะคาดหวังมากนะ ก็กลัวใจของ YG เหลือเกินนะคะ เอาตรงๆก็คือกลัวโดนเทนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบุลการีค่ะ เขากำลังจะมีงานอีเวนต์นะ ที่ปารีสค่ะ ในวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าลิซ่าค่ะจะได้ไปร่วมงานกับเขาหรือเปล่านะ แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะแล้วก็ปิดท้ายนะด้วยภาพล่าสุดในที่สุดค่ะน้องลิซ่าเธอก็มาอัปเดตโปรโมทนะคะให้กับทาง Adidas เหมือนกับเพื่อนๆแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งโรเซ่พี่จิซูแล้วก็เจนนี่ค่ะก็มาลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารองเท้ามันมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าของน้องลิซ่าเนี่ย เธอจะแยกออกไปค่ะ ถ้าจำกันได้ก็คือเธอก็จะโปรโมทโฆษณาคู่กันกับคุณมิโนนะ ในขณะที่สามสาวก็จะอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะก็แม่ค้าค่ะมาขายของ แล้วก็แถมมีการนั้นหนีบนะคะ ที่หนีบผมของทางเซรีนที่เป็นสีชมพูค่ะ สีนี้เป็นสีหายากด้วยเหมือนกันนะ เรียกว่าขายเก่งมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เอ๊ะ แต่ว่าพอซูมเข้าไปใกล้ๆ สังเกตไหม โคนผมของน้องลิซ่าเนี่ยมีการนะคะไปเติมโคนมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเธอกำลังเตรียมตัวจะไปงานที่ไหนหรือเปล่านะเอ้าในบอกว่าไม่อยากหวังนะ แต่ก็ขอหวังนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีบลิงบางคนค่ะ ก็เริ่มกดดัน YG ด้วยเหมือนกันนะคะ มีการแท็กหา YG ค่ะ ประมาณว่าอยากให้ปล่อยลิซ่าเนาะ ให้ไปงานในต่างประเทศบ้าง เหมือนกับคนอื่นเขาบ้างอะไรแบบนี้นะคะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า